สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้เครื่องมือ ถัดไปนะในโปรแกรม Photoshop นะคะ จะเป็นเครื่องมือชุดนี้ เป็นเจ้า Quick Selection Tool นะคะ แล้วก็ Magic Wand Tool นะคะ นี่สองตัวตัวนี้กับตัวนี้ วิธีการใช้งานนะมันแตกต่างยังไงนะคะ แล้วก็มีไว้ใช้อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวสาธิตวิธีการง่ายๆเนาะเดี๋ยวเปิดกระดาษก่อนนะคะอันดับแรก ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ New เหมือนเดิม ปรับพิกเซลก่อนนะคะ แล้วก็จึงปรับตัวเลขนะ เลือกสีเลือกกระดาษอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดโอเค ได้กระดาษมาแล้ว1แผ่น ทีนี้เดี๋ยวจะสาธิตเป็นเจ้าตัวแรกก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้ Quick Selection Tool นะคะ เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดภาพต้นฉบับกัน ครูก็ทำการ บันทึกไว้แล้วนะคะ ดาวน์โหลดไว้แล้ว ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Open เลือกภาพต้นฉบับสมมติเป็นภาพนี้ กด Open ได้เลย เป็นภาพนี้ เจ้าสามหมีนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ทำการเลือก เครื่องมือของเรา ถ้ามันขึ้นเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการเนาะ ก็คลิกซ้ายค้างไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นตัวเลือกให้เราเนาะ เราก็ทำการเลือกมา เสร็จแล้วเห็นไหม มันจะมีเป็นรูป คล้ายๆกับวงกลมเล็กๆนะคะ จากที่มันเป็นเมาส์ใช่ไหม มันกลายเป็นวงกลม จะแนะนำอย่างนี้ก็คือมันจะมีฟังก์ชันของมันเนี่ยอยู่ด้านบน เจ้าตัวนี้นะดูตรงนี้ เห็นไหมคะ อันนี้มันจะเป็นไซส์ ก็คือขนาดของเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับหัวแปรงอะขนาดของหัวแปรงนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ขนาดเล็กหรือใหญ่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราต้องการทำงานนะคะ แล้วก็ จะมีตรงนี้ ที่ครูใช้บ่อยๆก็คือเนี่ย มันจะเป็นตัวลบเห็นไหมคะ เครื่องหมายลบตรงนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องหมายบวก ความแตกต่างของมันก็คือ ถ้าเราต้องการเดี๋ยวเราปรับหัวแปรงก่อนนะ สัก แบบนี้ เราต้องการเจ้าสามหมีใช่ไหม หรือต้องการเจ้าหมีตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราทำการใช้เมาส์เนี่ยลากไปเลย สังเกตว่าตอนนี้เมาส์เรามันจะเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ เราก็ลากไป มันจะขึ้นเป็นเส้นประอย่างนี้ เห็นไหมดูใกล้ๆ มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายเส้นประนะ มันขึ้นเป็นเส้นประในส่วนพื้นที่ที่เราเลือก นะคะ เราก็เลือกไปให้ครบ อย่าให้มันเกิดเส้นประเลือกไปตรงลูกตา ตรงมือ เจ้าหมีบราวน์เนาะ ตรงขา เห็นไหม เลือกไป เลือกไป ตาตรงฝ่าเท้าด้วย แบบนี้ อันนี้มันชื่อว่า Quick ใช่ไหมคะ Quick Selection ก็คือเลือกแบบเร็วๆเนี่ยเราสามารถลากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย เจ้าหมี 3 ตัว เห็นไหม ทีนี้มันจะมีพื้นที่ที่เราไม่ได้ต้องการ เช่น ตรงนี้ เนี่ย ระหว่างขาตรงเนี้ย เนี่ย บางทีมันก็ติดมาด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ย หรือพื้นที่อื่นๆที่มันเผลอหลุดจากเฟรมนะ หลุดไปในพื้นที่ที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถไปใช้เจ้าตัวนี้ที่เป็นเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ เนี่ย เราคลิกลงไปให้มันบุ๋ม เพื่อที่เราจะลบออกพื้นที่ที่เราไม่ต้องการ เราก็หัวแปรงนะ ถ้ามันใหญ่ไปนะคะ กับพื้นที่เราก็สามารถปรับได้ ให้มันเหลือเล็กๆ แต่ว่านี่จะทำให้ดูว่าถ้ามันเป็น เนี่ยเห็นไหม เครื่องหมายมันจะเป็นเครื่องหมายลบ เห็นไหมคะ สังเกตที่เมาส์เราเนี่ย มันจะเป็นเครื่องหมายลบ เราก็ปรับหัวแปรงให้มันพอดีกับพื้นที่เรา เสร็จแล้วเราก็มาเลือกออกไปตรงที่เราไม่เอา เนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ มันก็จะออก มันก็จะไม่เข้ามาด้วย เสร็จแล้ววิธีการเดิมเราได้ทุกอย่างครบถ้วนเนาะ พื้นที่ที่เราเลือกเราก็ใช้เจ้า move tool นะคะ มาลากไปเลย ลากเจ้าหมีไป ปล่อย เราก็จะได้เจ้าหมีแบบที่มันไม่มี อุ้ย หูหายไปอันหนึ่ง เราจะได้เจ้าหมีนะ ที่มันไม่มีพื้นหลังนะคะ ไม่มีแบบรูป background มา แบบนี้ เสร็จแล้วกด enter นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการของเจ้าตัวนี้เลย เนี่ย quick selection tool นะคะ อันแรกเนาะ วิธีการได้ภาพเสร็จเรียบร้อยก็ทำไม ทำการบันทึกไปใช้งานได้เลยนะคะ จบอันหนึ่ง เดี๋ยวจะใช้เจ้าตัวที่2 ก็คือเจ้าตัวนี้ Magic Wand Tool ตรงนี้นะคะ เนี่ย มาทำให้ดูว่ามันใช้งานอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดภาพที่2นะ ก็คือเป็นภาพนี้ เจ้าสามหมีเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเจ้าสามหมีที่มันมาในพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะทำการใช้เจ้า Magic ตรงนี้ Magic Wand Tool ตัวนี้ลบพื้นหลังสีขาวตรงนี้ออกไป โดยวิธีการนะ ให้เราดูที่ด้านขวามือของจอเรานะคะ มันจะมีตรง panel ตรงนี้ พวกเนี่ย Layer พวก History มีเยอะแยะเลย มี Brush มีเนี่ย เจ้า Character Paragraph อะไรเนี่ย เยอะแยะเลย Property Action มันขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่วันนี้เราจะใช้แค่ Layer หัวข้อเดียว Layer คืออันนี้นะคะ เนี่ย ทีนี้วิธีการทำยังไง ให้เราดูที่ Layer ของเรา ตรงนี้ นี่คือ Layer ของเรา 1 Layer เนาะ ให้เราทำการคัดลอก Layer นี้ ก็คือวิธีการง่ายๆ ใช้เป็น Control บวกตัว J J จักเหยือกนะคะ J Control บวก J จะได้ปุ๊บ จะได้เป็น นี่ layer เพิ่มมาอีกหนึ่งอันเห็นไหม เห็นไหมคะ เราสามารถตั้งชื่อได้ตรงนี้ double click แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไป หรือจะไม่ตั้งก็ได้ แล้วแต่เราถนัด เสร็จแล้วเราจะใช้ก่อนที่เราจะใช้เจ้า Magic Wand Tool ตัวนี้ให้เราทำการปิดตา ตรงนี้เจ้า background นี่เห็นไหมนี่ background นะ ปิดตาตรงนี้ก่อนนะคะ กดปุ๊บ ใช้เจ้า Magic Wand Tool ของเรามาคลิกในพื้นที่สีขาวด้านนอกตรงนี้ ให้หมดเลย คลิกลงไปปุ๊บ เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นเส้นประ แต่มันไม่ได้ขึ้นเพื่อเลือกเจ้าตัวเจ้าหมีนะ มันขึ้นเพื่อเลือกพื้นหลังด้านนอก เสร็จแล้วทำการกด delete นะคะในคีย์บอร์ด ปุ๊บ เป็นยังไง พื้นหลังสีขาวของเราก็จะทำไมหายไป ยังไม่จบเพียงเท่านั้น คลิกด้านนอกเนาะให้เส้นหายไปก่อน ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ มันก็จะมีพื้นที่ที่มันยังมีสีขาวหลงเหลืออยู่ เห็นไหม ที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถใช้เจ้า Magic Wand Tool เนี่ยคลิกเข้าไปได้อีก เพื่อลบเนาะ คลิกแล้วก็กด delete นะคะ แล้วก็ลบทิ้งไปเลย อย่างนี้ ภาพของเราก็จะเหลือแค่เจ้าหมีเห็นไหม พื้นตรงนี้ก็จะหายไป แล้วก็ตรงนี้หายไปหมดเลย เราก็ทำการบันทึกรูปภาพนำไปใช้งานได้เลย อันนี้เป็นวิธีการสำหรับใช้เจ้า Magic Wand Tool เนาะที่ครูเคยใช้นะคะ ก็วันนี้ก็แนะนำ2อย่าง อ่ะ เดี๋ยวดึงเจ้าหมีไปให้ดู แต่ว่าถ้าจะทำเจ้าหมีไม่ให้มีพื้นหลัง เราต้องเลือกกระดาษที่มันเป็นโปร่งใสด้วยเนาะ อันนี้เป็นกระดาษสีขาวนะคะ ก็จะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเอากระดาษใหม่ ปรับเป็น transparent นะ แล้วก็ได้อย่างนี้แล้วก็ลากไปได้เลย หรือจะบันทึกจากต้นฉบับนี้เลยก็ได้นำไปใช้งานได้ทันทีนะคะ วันนี้ก็แนะนำเป็น 2 ตัวเนอะตระกูลนี้เจ้า Quick Selection Tool กับ Magic Wand Tool นะคะ ก็ให้นักเรียนนำไปฝึกเนาะทำให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้งานได้จริงๆ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ยังไงก็ติดตามดูคลิปถัดไปว่าครูจะมาแนะนำเครื่องมืออะไรอีกนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย